ไลด์ต่อไปเราก็เอามาใช้นะบอกว่าอ๋อยังค่ะอีกอันนึงค่ะ นะคะเราก็บอกว่าเอาลงมาใช้ดูซิว่าเราคณะไปใช้กับคนไข้ที่เป็นคนไข้มะเร็งเราลองมาใช้กับคนไข้ที่เป็นเบาหวานได้ไหมที่เราบอกว่าถ้าจะให้ดูชัดๆมันต้องดูตัดขา นะถ้าไม่โดนตัดขาเนี่ยแล้วแผลมันตื้นขึ้นเนี่ย ในระยะเวลาเท่านี้นะ DM Food เนี่ยเราจะทำได้ไหมเราก็เอามาใช้ปรากฏว่าในเทคนิคที่เป็นตัวสมาธิบำบัดที่ถูกทดสอบเนี่ยอย่างเช่น137อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะรักษาเท้าไว้ได้ ซึ่งถามว่าเยอะไหมตอนนี้เยอะ ที่เราสามารถที่จะบอกว่าคนไข้ตัดขาแล้วเป็นคนพิการเนี่ยนะคะต่อไปค่ะ อันนี้ใช้ได้จริงๆนะคะเราก็นำต่อนะคะจากที่บอกว่า เราบอกว่าไม่เป็นโรคไม่ติดต่อเราลงไปถึงคนไข้ HIV เพราะในเทคนิคที่เป็นสมาธิบำบัดในเทคนิคที่5เราลงไปดูคนไข้จะเห็นแผลตรงนี้3เดือน คนไข้คนนี้คือแผลของไข้ HIV นะคะตอนนี้คนไข้กลับไปทำงานได้อันนี้อย่างนี้คือเราใช้เราพยายามทดสอบเนี่ยในแต่ละเทคนิคว่าทำได้จริงไหม ปรากฏว่าในเทคนิคที่3ไวกว่าเทคนิคที่2อันนี้คือ2นี้ใช้เวลาตั้ง2อาทิตย์ถึงจะรักษาขาคนไข้ไว้ได้อันนั้นต่อไปค่ะ ให้เห็นอันนี้คือความรู้จริงและความรู้แจ้งที่ได้จากงานวิจัยต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปค่ะ นะคะเราก็ลองดูบอกว่าในกลุ่มที่อันนี้คือพระภิกษุสงฆ์แน่นอนนะคะท่านนอน admit อยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์เราไปดูก็คือจากที่ท่านเดินได้เข้ามา admit แล้วท่านเดินไม่ได้มีฝ้าเต็มปากต้องใส่ NG tube ต้อง feed อาหารนะปรากฏว่าเราไปฝึกแค่อาทิตย์เดียวท่านลุกขึ้นนั่งแล้วก็เอาสาย NG tube ออกได้ฝ้าที่ปากไม่มีเลยแล้วก็นะคะท่านตอนนี้ได้ discharge กลับไปที่บ้านและนอกจากนั้นอันนี้มาจากครูกอแล้วอันนี้เป็นอาจารย์สมพรไปดูคนไข้ที่โรงพยาบาลสงฆ์อันนี้มาจากนะคะครูพ่อบุญเราส่งมาบอกว่าอาจารย์มันต้องเป็นนักวิจัยกับคนไข้ที่เป็น สะเก็ดเงินนะคะจาก ที่บอกว่าเดี๋ยวก็ admit เดี๋ยวก็ admit เข้าอยู่โรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นโรคเรื้อรังแน่ๆนะคะปรากฏว่าใช้คนไข้ลดสเตียรอยด์ลงแล้วก็แผลที่โบโบโบอย่างเงี้ยซึ่งมา admit บางทีอยู่ตั้งหลายวันเปลืองเขาเรียกว่าทรัพย์สินรัฐบาลในเรื่องยาเรื่องอะไรเยอะแล้วบอกฝึกแค่นี้เองแล้วก็ลดลงไปได้แม้กระทั่งตรงนี้เราทดสอบบอกว่าจากที่ใช้ยาจากที่ทำล้างเนี่ยแล้วถ้า เพิ่มตัวสมาธิบำบัดเข้าไปเนี่ยซึ่งไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรคนฝึกเองเนี่ยแผลมันตื้นขึ้นไหมเราก็เห็นชัดเจนต่อไปค่ะอันนี้คือรู้เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เราก็ดูต่อนะคะว่าถ้าเกิดใช้กับคนที่แบบว่าเดินไปเดินมาได้เนี่ยลองใช้กับคนที่เป็นระยะสุดท้ายก็พัฒนานวัตกรรมตัวที่เป็นเทคนิคที่8ขึ้นมาซึ่งเราเอาไว้ใช้กู้ชีวิตเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ากรมแพทย์แผนไทยได้นำนวัตกรรมตัวนี้เอาลงไปใช้ในเรื่องของงาน palliative care ซึ่งเราจะเห็นหลายพวกเราซึ่งอยู่เนี่ยแล้วครูกอของเราและครูพ่อบนซึ่งทั่วประเทศก็เข้ามาเรียนในเทคนิคที่8เอาไปกู้ใน ICU กู้คนที่มีปัญหาในเรื่อง ที่กำลังจะเสียชีวิตแล้วก็ อาจจะไม่ต้องทุกข์ทรมานนี่เป็นคนไข้ที่เป็นสะเก็ดเงินซึ่งเราก็ทำการวิจัยจะมีภาพให้เห็นตลอดนะคะอันนี้คืองานวิจัยต่อเนื่องไม่เคยหยุดเลยค่ะต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ ในสไลด์ต่อไปเราก็นะคะนำเสนอเพื่อที่จะให้คนที่แบบว่าให้ทุนเราน่ะนะคะว่าเอาละให้ตังมาแล้วเนี่ยมีความก้าวหน้าในวิชาการไงเราก็นำเสนอต่อไปค่ะเราจะนำเสนอในงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลทุกปีต่อไปค่ะ ค่ะทุกปีค่ะต่อไปค่ะนะคะว่าเราทำที่ไหนและนอกจากนั้นเราก็มีการช่วยในการพัฒนางานวิจัยของคุณหมอบ้างคุณพยาบาลบ้างว่าถ้าเผื่อว่าท่านสนใจนะคะไม่มีการบังคับถ้าท่านสนใจที่จะเอาไปใช้ ในโรงพยาบาลของท่านในเรื่องช่วยลด ความเสี่ยงในการเป็นสโตรกในการ บางทีคนไข้ที่กินยาเข้าไปแล้วกินยาไม่ต่อเนื่องมาไม่นั่นแหละจะมีวิธีการไหนที่จะผสมผสานกันเข้าไปไม่ได้หมายความว่าให้หยุดยานะคะคุณหมอก็จะมีวิธีว่าทำอย่างนี้ไปแล้วก็คุณหมอก็ทำวิจัยก็ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ได้แบบนี้นะคะอันนี้คุณหมอโอภาสเป็นหมออายุรกรรม ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นงานวิจัยที่อาจารย์ก่อนที่จะเอาบอกว่าโอ้คนอื่นมาทำตามนี่นะเป็นต้นแบบเราก็ดูทั้งโรงพยาบาลที่เป็น tertiary นะคะโรงพยาบาลระดับ โรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลในโรงระดับชุมชนโรงพยาบาลที่เป็นทั่วไปเราก็ดูในใช้เพราะเฉพาะ SKT 2เนี่ยเราเทียบแบบนี้เลยเทียบใน4ระดับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราเทียบลงไปถึงอสม.นะคะงานวิจัยตรงนี้จะมีผลข้อมูลอย่างนี้จะเห็นว่าถ้าเป็นระดับของอสม.เขาไม่มาทำกราฟอย่างเงี้ยเขาจะใช้เป็นจุดแดงจุดเหลืองอะไรเหมือนกับที่กระทรวงให้ทำนะคะในการควบคุมโรคต่อไปค่ะเราก็จะเห็นชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่สีแดงๆที่เห็นไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยที่จอมทองเชียงใหม่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเป็นชาวเขาฟังที่เราสอนไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องปรับนะคะ